โอ้
ชี้ตังเมโป้งแล้วรวย
สแกนไปละไปละ
อืมอยู่ข้างล่าง
พี่เนมซ้ายมือสามตัวสามตัว
โอ้หัวกูแย่ อืมเป็นไงแล้ว
เจอตัวนี้มันดักเลยไปไหนไม่ได้เลย
หัวกูแย่
ไปนะพี่
หัวกูแย่
โอ้โห
หัวกูอีกแล้ว What
อ๋อเหี้ยเข้ามาแล้วเหรอ
ใช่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 
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไป
หัวกูอีกแล้ว หัวกูอีกแล้ว
ปืนมันทะลุได้ดีกว่าพี่
อืมหัวกูอีกแล้ว
อุ้ย
โอ้โหเหี้ยยิงหัวไม่แตกคือเหี้ยอะไรวะ
หัวกูอีกแล้วยิงกันแม่นจริงๆ หัวกู
อะไรไป
Headshot headshot headshot
โอ้ติด
หัวกูอีกแล้ว
เรียบร้อยเลย โอ้ยยิงก็แตกเลย
โอ้โหไอสัตว์แม่งยิงมาเลยเฮียหัวกูอีกแล้ว
ดูกล้องดูกล้องมิดให้อยู่
เดี๋ยวผมเอา
นี่ไงหัวกูอีกแล้ว
เหี้ยเอ้ยไม่ตาย
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า เข้า
หัวกูอีกแล้ว
หลังมีสองตัว
ไปเลย
อืมหัวกูเลยเป็นไง
นี่หัว ร้อยสี่เก้าร้อยสี่เก้านัดเดียว
โอ้โหเป็นไงหัวกูอีกแล้ว
อ้าว
วันไทยมามิด <laughs> คูดาวรอคูดาวก่อน
ตรงนั้นมีตรงนั้นมีตรงนั้นมี เออ
อุ้ย
อู้
น่าจะซ้าย
อุ้ย
โอ้โหยิงมันไม่ทัน
โอ้ขนาดสไนมันก็ยังจะเอาหัวเลย
เออ <laughs> ขนาดสไนก็ยังจะเอาหัว
อีที่ขวา
อู้ หัวกูอีกแล้ว
เจ็บหนึ่ง
โอ้ หัวกูอีกแล้ว
เข้าไปแล้วอ่ะ
แต่ยังไม่ได้เช็คนะ นั่นไงเหี้ยหัวแบะเลยสัตว์
ไอ้หน้าระวัง มันเปิดหน้าตีอยู่
โอ้ หัวกูอีกแล้ว อือ หัวกูอีกแล้ว
ทำไม
อุ้ยพี่เดมโอ้
อย่างนี้ก็น้อยกว่า
โอ้ มันไม่คิดจะยิงโดนตรงอื่นเลยเหรอ โอ้โหไอ้เชี่ยเป็นล้านเลยสัตว์
เป็นรอยยิ้ม
อู้
อานั่นไง
อืม เป็นยังไง
วิ่งมามันรู้
หน้าหงายเลยสัตว์